สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่จอนเพื่อนเนี่ยมารับ badge ในกิจกรรม The Hunt First Edition ค่ะ จากในแบบนี้เลย Emergency Hamburg นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับเหรียญตราเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วพอทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วนะ ตรงนี้เนี่ยจุดเกิดของเรานะคะ มันจะมีเป็นรถนั่นเองค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นไปบนรถได้เลยนะ กดตัว E ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะมันจะมีแผนที่เนอะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่นี่นะคะเป็น dealership นั่นเอง ซึ่งเรานะคะจะต้องไปตามทางเนี่ยไปที่นี่เลยเป็น truck company นะจ๊ะ เราสามารถเลี้ยวไปตามทางแผนที่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอขับรถกันก่อนนะจ๊ะ มากันเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะคะทุกคนชืบนะคะ แล้วก็มาจอดนะคะที่หน้าตรงนี้เลย ชืบจอดแล้วมา พี่โพนี่นะคะจะเดินเข้ามาที่อาคารตรงนี้เลย ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ตรงนี้กันแล้วนะ ที่ Truck Company นะคะ มาเข้าไปในอาคารกัน แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะคะ กดตัว E เลย แล้วก็กด Start นะคะ ที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างเลยจ้า ตรงนี้นะคะเราจะต้องมาทำ quest เนี่ยที่มันเป็นการส่งของตั้งแต่ 10 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีนะจ๊ะเราพี่โพนี่ก็หาปุ่มกดออกไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามากดตรงนี้ไปก่อนเนอะโอเค แล้วลองกดใหม่ซิกดตัว E แล้วกด End Shift นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็กดใหม่นะคะ กดตัว E ค่ะทุกคน แล้วกด Start Shift นะคะทำแบบนี้จนกว่าจะเจอนะคะ เป็น 10 กิโลเมตรขึ้นไปนะตอนนี้นะคะพี่โพนี่เจอแล้วเป็น 11 กิโลเมตรนะคะ เป็นแบบนี้เนี่ยได้นะคะทุกคน สังเกตดีๆนะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 10 กิโลเมตรนะคะ ไม่ได้นะ ต่อไปค่ะ เราจะมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็มากดที่ตัว E ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ เป็นรถบรรทุกกันนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยเลือกเป็นอันแรกนะ แล้วก็กด unlock นะคะ รถได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็กด spawn รถค่ะทุกคน มาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้รถของเรามาแล้ว มากดตัว E นะคะ เพื่อขับกันเลยนะจ๊ะ ชื่อนะคะ เราจะต้องทำ quest เพื่อส่งของกันนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเราออกมาจากที่อาคารตรงนี้ก่อน ชื่อนะคะ ที่แผนที่เนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะคะ มันจะมีเป็นสีเหลืองๆนะคะ เป็นทางเนี่ยให้เราไปนั่นเองนะคะทุกคน อุ้ยมีรถตำรวจมาชนพี่โพนี่นะคะ ตำรวจคะอย่าทำอะไรหนูค่ะ หนูกำลังทำ quest นะคะ อย่าจับหนูเลย มาเดี๋ยวเราเลี้ยวกันไปเลยนะคะทุกคน ชื่อนะคะ ไปกันเลยจ้า เราจะมาส่งของนะคะ 10 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้ ชื่อนะคะ เลี้ยวได้ไหมโอเคเลี้ยวได้นะคะทุกคน เหมือนว่ามันจะมีแบบถ่ายรูปแล้วว่าเราทำผิดกฎจราจรนะคะทุกคน ตำรวจก็เลยมาหาเรานะจ๊ะ ไปกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะจ๊ะเราก็เลี้ยวขวาเลยค่ะเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะมีแบบว่าเป็นออร่านะคะพื้นสีเขียวๆเลยเรานะคะจะต้องเอารถของเราเนี่ยไปอยู่ตรงแท่นสีเขียวแบบนี้นะจ๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอเคไปกันต่อค่ะเพื่อนเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะขับรถมาทางนี้นะชืบนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปส่งของกันต่อนะคะทุกคนนี่เลี้ยวซ้ายกันเลยทางนี้ชืบนะคะไม่ยากนะคะเพื่อนอันนี้เนี่ยง่ายมากเลย quest ตรงนี้นะจ๊ะไปกันจ้าไปส่งของที่2กันเลยนะ ชืบเลยค่ะทุกคนมาถึงแล้วนะคะเพื่อนมาจอดเลยฮึบนะคะได้ไหมได้แล้วท่านเพื่อนสำเร็จแล้วเพียงเท่านี้เองนะจ๊ะก็จะได้รับ Badge นะคะมาที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะเลือกที่มันเป็น10กิโลเมตรขึ้นไปนะต่ำกว่านั้นมันจะไม่ได้นะจ๊ะคลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ